เริ่มยัง อ่ะสวัสดีทุกคน เดี๋ยวพามาดูกองหน้าตัวใหม่ เขาจะเป็นใคร นี่คือกองหน้าคนใหม่ เออ เป็นเพื่อนร่วมชาติกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ มาดูว่าครั้งแรกผมจะ talking something เลยนะ
มาส่งแชทมาเลยนะ
ฮะ
มาส่งแชทมาเลยนะ
ยังไม่เห็น
มาส่งแชทมาว่าพี่อยู่ไส
ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ ฟัง ฉันสบายเธอ
มอจะท้ายรูปยังไงก็ใส่อีกอ่ะ
ฟังฟังฉันก่อน
แล้วไปใกล้ๆถนน
โปรดอย่าได้ อาวรณ์ อ้อนวอนด้วยหัวใจ
โทรมาแล้ว
เอาฉันไหม ขวัญใจ
โอ้ไปคือไง
ตอบฉันหน่อยคนดี
เดี๋ยวไปดู อ่าเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว กองหน้าต่างชาติของตัวใหม่
มาแล้ว รออยู่
Say something
เดี๋ยวค่ะ
รอไหม
รอ
Say something say something
ไรไร
โอเคไปไปเอ่อ go by โอ้ let you you pay no no let you เอ่อ go to shop
ฟังนะฟังฉันก่อน โปรดอย่าได้อาวรณ์ อ้อนวอนด้วยหัวใจ
ถ่ายปาร์ตี้เยอะๆหน่อย เออ
เออใจเย็นใครอยู่
ตอบใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี เขา มีดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ
มาบักเลี้ยว
ฮะ
เธอจึงอยู่ร่ำไป
<laughs> งงใจ
โปรดอย่าลืมรักเราเคยผ่าน
ฮะเอาเลย อ่ะ
ใจ โปรดเห็นใจ
งงอะไรเหรอ
ขอจะได้
เอ๊
ปราณี
ไออย่างลืม
ลืมดาวลืมเจ้า
ได้ไงอยู่ช็อปเดอะมอลล์
ก่อนเราเคยรักกัน
ไก่ย่าง พูดไทยได้ไหม
ทุกคืนวันวาน
พูดได้พูดได้ ได้ไงคู่แข่งกับวินิซิอุส
ไม่รักก็โปรดอย่าฝืน
โอเคไหม ได้อยู่นะได้อยู่นะฟาร์ตี้นะ
ขอให้ลืม
อ่ะ
อย่ากลับคืนกลับ
นี่ เอา
อย่ากลับคืนกลับคำ
after after big sponsor <laughs>